วันที่ 29 ถึง 30 เมษายน 2566 ปศุสัตว์ระนองร่วมบูรณาการควบคุมช้างตกมัน ในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลน้ำจืด อำเภอกระบุรี ร่วมโครงการ อบต.เคลื่อนที่พบปะประชาชน ประจำปี 2566 หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 2 ตำบลน้ำจืดน้อย ร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ครั้งที่ 5/2566 ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ครั้งที่ 5/2566 ร่วมโครงการ อบต.เคลื่อนที่พบปะประชาชน ประจำปี 2566 หมู่ที่ 3 4 5 6 ตำบลน้ำจืดน้อย ลงพื้นที่ร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีเหตุร้องเรียนกลิ่นเหม็นจากโรงเรียนสุกร ตรวจไมโครชิปและตรวจสอบตั๋วรูปพรรณช้าง ป้องกันการเคลื่อนย้ายโดยผิดกฎหมาย เฝ้าระวังและศึกษาระดับภูมิคุ้มกันของโรคลัมปีสกิน ตรวจติดตามมาตรฐานฟาร์มไก่เนื้อ และตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีเหตุร้องเรียนจากการเลี้ยงสุกร เก็บตัวอย่างเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ปีกไก่พื้นเมืองหรือไก่ชน
งานผลการปฏิบัติงาน ผสมเทียมของอำเภอกระบุรี ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ดังนี้ ผสมเทียมโคทั้งหมด 57 ครั้ง 41 ตัว กระบือ 2 ครั้ง 2 ตัว แพะ 2 ครั้ง 2 ตัว สุกร 2 ครั้ง 2 ตัว ต่อไปตรวจท้องโค 35 ครั้ง ท้อง 29 ตัวไม่ท้อง 6 กระบือ 2 ตัว ท้อง1ตัว แพะ2ตัว ท้อง2ตัว ต่อไปลูกเกิด เดือนนี้ โคทั้งหมด34ตัว เป็นเพศผู้18เพศเมีย16กระบือ1ตัว เป็นเพศผู้1ตัวเพศเมียไม่มี แพะ1ตัว เป็นเพศผู้1ตัว ต่อไปการแก้ไขปัญหาการผสมติดยาก6ตัว ต่อไป ใช้ฮอร์โมน บังคับ ให้โคเป็นสัตว์แล้วผสมเทียม4ตัว สรุป ผลการปฏิบัติงาน ผสมเทียม เดือนพฤษภาคม 2566 ไว้เพียงเท่านี้ ครอบครัวปศุสัตว์ ทำด้วยใจ ทำให้ไว ทำได้จริง ขอบคุณครับ
ติดตามลูกเกิดธนาคารโคกระบือ 1. นายนพพรพันธ์บันเทิง บ้านเลขที่ 22 หมู่ที่ 7 ตำบลน้ำจืด เพศผู้ครับ 2. นายสาธิตสุดเวช บ้านเลขที่ 23/2 หมู่ที่ 7 ตำบลน้ำจืด เพศเมียครับ